ทำอึ้งอีกรอบค่ะ ชมพู่ใช้สิ่งนี้ผูกผมยืนหนึ่งผู้นำในด้านแฟชั่นจริงๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากๆค่ะสำหรับครอบครัวซุปตาตัวแม่สาวชมพู่อารยา กับสามีนักธุรกิจหมื่นล้านน็อตวิสรุตนั่นเอง หลังจากที่ได้วิวาห์และใช้ชีวิตคู่กันมา ตอนนี้ก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจแล้วล่ะค่ะ อย่างน้องสายฟ้าและน้องพายุที่กำลังอยู่ในวัยน่ารัก และเป็นขวัญใจของชาวโซเชียลทั้งประเทศ และแน่นอนค่ะว่าสาวชมพู่นั้นเธอสวยยืนหนึ่งในเรื่องของแฟชั่นการแต่งตัวที่จัดได้ว่าอินเทรนด์แถมยังทันสมัยด้วยค่ะ แต่หากจะให้พูดถึงชื่อสาวชมพู่อารยา หลายคนต้องนึกถึงเรื่องแฟชั่นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าหากใครติดตามอินสตาแกรมของเธอจะเห็นว่าเธอมักจะมีชุดแฟชั่นนำเทรนด์มาใส่ให้ได้เห็นกันอยู่ตลอดเลยล่าสุดนี้เองเธอได้ไปออกงานอีเวนต์ของแบรนด์ดังอย่าง Adidas งานนี้คุณแม่เขาเลยจัดแฟชั่นสุดล้ำค่ะ ด้วยการนำเชือกผูกรองเท้ามาผูกผม งานนี้ได้มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ แถมยังแซวว่าแหมผู้นำในด้านแฟชั่นคนนี้ฝีมือไม่เคยตกเลยจริงๆค่ะ